ละครสั้น FC เรื่อง ฝาแฝด ภาคที่ 2จ้า โอ้โห วันเนี้ยเรา ไปบ้านญี่ปุ่นกันดีกว่าเนาะ โอเค โอ้ ก็คิดว่าเราน่าจะ ไม่รู้พร้อมกับทหาร ที่ รถไฟ ออกมาเลย ที่ต้องซ่อมรถ แบบนี้ได้ เดี๋ยวขอ เปลี่ยนสีรถ สีฟ้า ฉันเอาเป็นรถสีชมพูออก ครับขอบคุณครับ ชื่อ จะค่อยๆกัน ค่อยๆค่ะค่อยๆลุกขึ้น ลุกขึ้นมาปลุกตรงนี้ แล้วนางก็คัดยากอยู่ แล้วที่ไหนล่ะคะ อืม ที่ คือต้นจะเป็นน้องที่ โอเค
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะผ่า
ถึงหรือยังเนี่ย
สี
โอเคฉันมาถึงแล้วอ่ะเฮ้ย ลงมา เด็กฝาแฝด ต้องให้พ่อถืออีกนะเนี่ย ป้าจ๋าป้าจ๋า เนี่ยเดี๋ยวพาหนูไปไหน นี่แหละพี่บ้านพักเนี่ยแหละ ลูกจะเดินใส่ตูดทำไม ก็พ่อจับสูงไปอ่ะ ไม่ให้หนูจับสูงได้หรอจ๊ะ ต้องเดินอย่างกับใส่ตูดเลยดูนะ ดึงเอวลอยค่ะ อัพไป อยู่ดีๆนะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวพ่อจะไปซ่อมรถก่อน ซ่อมรถ ซ่อมรถเหรอโอเค รถมีอาการพังนิดนึง โอเคไม่ได้สร้างเตียงไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวไปทีละคนนะลูก ค่ะแม่ พ่อจะไปไหน จะขึ้นไปด้วยเหรอ มาดิ โอเค จะขึ้นไปด้วยก็ได้อ่ะ อามันอยู่เนี่ยไม่ใช่ของเธอ จะเดินตามทำไม ตรงนี้แหละ ของลูกนอนอันนี้ โอเค นี่นอนนี้เลยนอนกินนมไปนะ โอเคให้ลูกนอนเรียบร้อยแล้ว นอนไปนะ โอ้ช่วงหน้าหนาวช่ด้วยหนาวจริงๆแล้วพ่อไปไหนเนี่ย ออกไปข้างนอกแล้วทำอะไรอยู่ อ้าวซ่อมรถเหรอ ใช่แล้วผมกำลังซ่อมรถอยู่ ไม่ล่ะภรรยาเอ้ยภรรยา อ๋อ ท่านอ่ะ คุณน่ะ รถน่ะมันเสียหายตรงไหนอะ ฮะ รถมันเสียหายกระตุกกระตักไง ไปซ่อมมันแบบนี้เลยเหรอฮะแบบจะต้องใช้ของอะ ก็ซ่อมแบบนี้เนี่ยแหละ เอาของวางอยู่ข้างๆผมไง อ๋อเหรอ ไม่รู้สินะ เอาจักรยานวางไว้ตรงนี้ดีกว่า สองคันเลย โอเค นี่เสร็จแล้วนี่มาทีละสองอัน เหลือลูกแย่งกันไง วันนี้ฉันขอ นั่งดูโทรศัพท์ก่อน โอเค ถ้าอย่างนั้น โอเค นี่เสร็จแล้วอ้าว มีปั่นจักรยานด้วยมีปั่นจักรยาน แสดงว่ามีรถสินะ อ้าวเมียทำอะไร กำลัง เล่นโทรศัพท์อยู่ อย่ามากวนได้ปะ ฉันกำลังเล่นเกมยิงจิ๊กกิ้วอยู่อะ
ลูกเข้าไปเลยนะมึงนะ
ตายแล้วบอกก่อนนะออกมาเลย ไอ้คางคก
ไหน
คางคก มายังวะ
โอเค
มา
เดี๋ยวย้ายฉันจะเอา
ไม่
โอเค เปลี่ยนชุด นี่ไงอุ้ยหนาวอ่ะหนาวหนาวหนาวหายหนาวอยู่แล้วเนี่ย โอเคโอ้โหหิมะยังอยู่แล้วหายไปอยู่ยังเนี่ย อ้าวนี่ไงหิมะหายไปแล้ว หิมะหายไปแล้วแสดงว่าโอ้โห นี่น้ำมันหนาวด้วยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรน้ำก็ยังอุ่นนิดๆ อุ่นสบายจริงๆอ่ะไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า เอาชุดสีแบบไหนดีชุด เอาชุดสีแบบนี้แล้วกัน โอเคฉันเอาลายนี้แล้วกัน ลายนี้เป็นลายของแมวไปถึงตรงนั้นเลย โอเคเพิ่งจะเดินมาเข้า อาบน้ำโอ้โห รองเท้านี่มันก็ ใส่แล้วแน่นมากเอ้ย วันนี้ฉันขอ ทำความสะอาดบ้านดีไหมเนี่ยทำความสะอาดบ้าน โอเคทำความสะอาดบ้าน โอเคโอ้โหเธอตัวสูงกว่าฉันเลยนะเนี่ย ใช่ฉันตัวสูงกว่าเธอว่าเราเสมอกัน เราไม่เสมอกันนี่นะ เฮ้ย เราไม่เสมอกัน โอเค อ้าว จะนอนไม่ใช่เหรอ นอนเสร็จแล้ว อุ้ย รถเข็น รถเข็นอ่ะรถเข็นเราอยากเล่น เดี๋ยวคุณแม่หนูกดผิด ไม่ใช่ <laughs> แม่อย่าตามหนูเลยค่ะ ผิดกดผิด โอเคเราตามมากันดีกว่าไหนล่ะรถเข็น รถเข็นไปไหนอ่ะ ก่อนตรงนี้จะมีไม่ใช่หรอรถเข็นโอเค พวกเราได้แล้วนะ เธอตามมาหน่อยสิโอเค นี่แน่ฉันขาถึงแล้วฉันก็ขาถึงเหมือนกัน เฮ้ยเธอเป็นอย่างนั้นล่ะ โอเคเธอหัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ฉันปั่นไวกว่านายนะฉันก็ปั่นไวกว่านายอีก เฮ้ยเฮ้ยทำไม ไง อะ แกขาช้าไงล่ะ เอ้ยรอฉันด้วยสิปั่นไม่รอด้วยนะ ดู
ใคร
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยรอฉันด้วยสิรอฉันด้วย ทำไมแกอยู่ใกล้จัง โอ้ยฉันตามเธอจะทันแล้วยูฮูฉันไวกว่าเฮ้ย นี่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 อ้า อุ้ย ทำไมนายช้ากว่า อะไรอะมองอะไร โหนายช้ากว่าเหรอ แต่งั้นฉันก็ตัวสูงเหมือนนายแหละ โอเคแค่นี้แหละที่จะทำให้พวกเราเสมอกัน โอเค หลังจากนั้นเราไปเถอะ เรากลับไปที่ไหนดี โอเคตามฉันมานะคุณพ่อขาทำอะไร เขาทำความสะอาดอยู่นะทำไม อ้าวหนูอ่ะ รถมันพังเหรอคะพ่อ หนูเห็นพ่อซ่อม รถมันพัง วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย อ๋อไม่มีอะไรทำเลยเหรอจ๊ะลูก ใช่อ่ะไม่มีอะไรทำเลย ไม่มีอะไรทำเหรอจ๊ะลูกใช่หนูแต่เล่นรถปั่นจักรยานไม่ สนุกสักนิดเลยอ่ะ ขอที่มันสนุกอ่ะของเล่นพวกตุ๊กตาบาร์บี้อะไรแบบเนี้ย ตุ๊กตาบาร์บี้เหรอมี ไหนอ่ะ ว่านี่ไงเราเจอตุ๊กตาสามตัวแล้วว้าวตุ๊กตาดูสิ ตุ๊กตาเจ้าหมีแล้วก็มีตุ๊กตาแบบนี้ด้วย ว้าว น่าเหมือนเราเลยอ่ะเนาะเรามาเล่นตุ๊กตา ดูสิมันเต้นด้วย ไปเต้นน่ะเรามาเล่นกันเถอะ เรามาเล่นกันเถอะ ไอ้โยกซ้ายไอ้โยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังตืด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  อันตืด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  ยกแข้งยกสายขวาสายโอ้โอ้โอ้ อ้าวลูกจ๋าโอ้มีความสุขจังเลยนะ และแล้วเรื่องราวของเขา
ปังจั
ก็จบลงเพียงเท่านี้
ง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
พอก่อนลูกพอก่อน
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับปังจังด้วยนะคะบ๊ายบาย